สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะมาพาเพื่อน ปลูกต้น โหระพานะคะ เนี่ยโหระพาเราก็อยู่ข้างหลังเนี่ย เราจะมาปลูกใส่ นี่นะคะ ตะกร้าข้างหลังเรานี่นะคะ มาชมกันเลยนะคะ จะเห็นไหมเอ่ย โหระพาเราก็อยู่นี่ นี่ค่ะ เราก็ตัดมาเลยค่ะ เราก็ตัดยอดทิ้งนะคะ ตัดยอดออกเลย เราจะเอาแต่ ก้านมันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราจะขยายพันธุ์มัน อุ้ยหอมฉุยเลยเพื่อนๆจ๋า หอมมากเลยก็ รูดใบมันออกนะคะ ออกให้เกือบหมดนะคะ มันจะเป็นภาระของต้นมัน หอมหอม ให้ใบมันเหลือน้อยเท่าที่จะน้อยได้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาปลูกเลย เราจะตรงกลางก่อนเลย ง่ายๆนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า เอากิ่งมันมาก็ เอาใบมันออกให้หมด หรือว่าไม่อยากหมดก็ให้เหลือไว้สักนิดสักหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวมันออกมาใหม่มันก็จะได้ นี่ค่ะใบโหระพาก็ เรียบร้อยแล้ว ก็รดน้ำ ข้างๆนี้ก็คือกระชายนะคะ อุ้ยออกดอกแล้วกระชาย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมที่วันนี้เราปรับปรุงนะคะ หลังจากที่ทิ้งกว้างมานาน เพราะว่า มัวขายมะม่วง <laughs> มะม่วงเราเยอะนะคะ ก็เลยมัวขายมะม่วง ทีนี้ก็ เริ่มปรับปรุงนะคะ ที่ตรงที่ข้างหน้าของเราที่เคยสวยๆนะคะ มาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ บัวดินที่เรา พาเพื่อนๆปลูกคราวนั้นนะคะ ติดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ทำไมต้องเอาอันนี้มาขวางไว้เพราะว่าหมานะคะ เรามีหมาน้อย หมาเราเยอะมันก็จะคุ้ยจะเขี่ยจะเหยียบจะย่ำ นี่ดูต้นไม้สวยๆของเรา อันนี้ต้นเฟื่องฟ้านะคะ ก็แต่ง หน้าฝนมันก็จะกิ่งเยอะ ก็เลยตัดมันออกนะคะ ตัดเป็นซุ้มๆให้หมาเรา นู่นหมาเรานู่นอยู่นู่น หมาเราคอยมองจากข้างบนมา เหมือนเห็นหมาเราไหมคะ ให้ดูหมา เขาก็จะสืบหาของ เนี่ยต้นไม้ของเรานะคะ อันนี้ต้นจำปีแคะค่ะ และตรงนี้ก็เนี่ยที่เราบอกเราทิ้งกว้างมานาน วันนี้ก็มาปรับปรุงมาปลูกใหม่ด้วยค่ะ ก็มี กระถางนี้ก็ ผักชีนะคะ ผักชีไทย อันนี้กระเทียม อันนี้ต้นหัวหอม ไม่ใช่สิ อันนี้ก็ผักชีเหมือนกัน อันนี้หอมค่ะ นี่ อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้นี่ปลูก ไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปรับปรุงเหมือนกัน วันนี้ก็มาตัดกิ่งกุหลาบออกให้หมดเลย อันนั้นเห็นไหมคะนั่น ต้น มะละกอ ทางนี้ก็ปลูกคุณนายตื่นสาย นี่ค่ะกำลังงามเลย เริ่มจะดอกตุมๆแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่บนร้านนี่ก็ เสาวรสนะคะเพื่อนๆ แม่โชว์ซะหน่อยเถอะ มีลูกแล้วกัน นี่ลูกมัน ทีนี้เรามาชมกาแฟกันนะคะ กาแฟนี้เราซื้อพันธุ์มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซื้อต้นมันนะคะ ต้นมันที่ขายตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เอามาปลูกพันธุ์ อาราบิก้านะคะ มาตั้งแต่ต้นเล็กๆ ต้นใหญ่นะคะ นี่ต้นใหญ่ออกลูกออกผล เมล็ดกาแฟ อาราบิก้านะคะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราปลูกอยู่ ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เพราะกาแฟเนี่ยเขาก็ชอบ แบบ รำไรเหมือนกันนะคะ ไม่ชอบแดดจ้า ดกมากเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันสุก มันเป็นเม็ดสีแดงแล้วเราจะถ่ายเพื่อนๆชมนะคะ เรามีหลายต้นนะคะเพื่อนๆ เราก็ให้ชมแค่ต้นเดียว พอมันสุกเราจะได้ ดูหลายต้นเต็มที่เลยกาแฟ เราจะลองหัดคั่วดู แหมไอ้บดนี่จะยากหน่อยเนี่ยเนาะ เราไม่มีเครื่องบด ไม่รู้จะตำได้ไหม กาแฟอาราบิก้า จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราเป็นคนชอบดื่มกาแฟค่ะเพื่อนๆ ดกจริงๆนะคะเพื่อนๆ ดกมากๆ จะพาเพื่อนๆมาชมไฮไลท์ของ ผลไม้ในบ้านเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ดูที่ค่ะเพื่อนๆ อะไรคะเนี่ย มะพร้าวของเรานะคะ มะพร้าวน้ำหอมดกมากๆเลยเนี่ย ทลายหนึ่งทลายหนึ่ง โอ้โห ดกจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทลาย หกทลาย นู่นนะคะ เล็กๆก็ยังมีอยู่ข้างบนนะ ดกมากเลย งาม งามมาก เพื่อนๆชมกันนะคะ ปลูกในบ้านค่ะ มะพร้าวน้ำหอม เหมือนจะย้อนแสง แต่มันไม่มีแสงนะคะเพื่อนๆวันนี้ ดวงอาทิตย์ก็ไม่มีแสงมา เพื่อนๆจ๋า พาเพื่อนๆมาชมมะพร้าวแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วย มะพร้าวน้ำหอมดกดก ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ